ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูเรื่อง factorial นะคะ โดย 8 fact นะคะ ก็จะมีวิธีคิดเป็น 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ก็จะเอาทั้งหมดมาคูณกันนะคะ ก็จะได้เป็น 40,320 ต่อไปข้อ 2 นะคะ 5 fact นะคะ 5 fact ก็คือ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 บวกกับ 2 fact ก็คือ 2 คูณ 1 ก็จะได้เท่ากับ 120 บวก 2 เท่ากับ 122 ข้อนี้คือคำตอบค่ะ ข้อต่อไปข้อ 3 นะคะ 6 fact ก็คือ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ลบกับ 5 fact 5 fact ก็คือ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 ก็จะได้เท่ากับ 720 ลบกับ 120 เท่ากับ 600 ค่ะ นี่คือคำตอบ ต่อไปข้อ 4 fact นะคะ ข้อ 4 ค่ะ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 บวกกับ 2 fact ก็คือ 2 คูณ 1 บวกกับ 0 fact จะมีค่าเท่ากับ 1 เสมอนะคะ ก็คือบวก 1 ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 840 บวก 2 บวก 1 เท่ากับ 843 ข้อนี้คือคำตอบค่ะ ต่อไปข้อ 5 นะคะ 6 fact 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 แล้วก็เราจะคิดคำนวณของค่าของ 6 fact ก่อน ก็ได้เท่ากับ 720 และอย่าลืมเอาไปคูณ 2 อีกรอบค่ะ คูณ 2 ข้อนี้ก็จะได้เท่ากับ 1,440 คือคำตอบค่ะ ต่อไปข้อ 6 นะคะ 3 fact คูณ 5 fact ก็เป็น 3 คูณ 2 คูณ 1 ได้เท่ากับ 6 ต่อไปเราจะมาคิดของ 5 fact ต่อมา 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 เท่ากับ 120 ก็เอา 120 คูณ 6 ก็ได้เท่ากับ 720 นี่คือคำตอบค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ 7 นะคะ เป็นการหารบ้าง หรือว่าเศษส่วนนะคะ 9 แฟกก็เหมือนเดิมนะคะ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คูณ 3 แฟก ส่วน 3 แฟก ก็ตัดได้เลยค่ะ ก็จะได้เท่ากับ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 คูณ 5 คูณ 4 คำตอบข้อนี้ก็คือ 60,480 ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาดูข้อ 8 ค่ะ 12 แฟก ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ 12 คูณ 11 คูณ 10 คูณ 9 แฟก ส่วน 9 แฟก คูณ 2 คูณ 1 9 แฟกตัด 9 แฟก ก็จะเหลือ 12 คูณ 11 คูณ 10 ส่วนด้วย 2 คูณ 2 ได้เท่ากับ 2 ส่วน 2 จะมีค่าเท่ากับ 1320 ส่วน 2 หรือว่าหาร 2 นะคะ ก็คำตอบข้อนี้ก็คือ 660 ค่ะ ต่อไปข้อ 9 นะคะ 15 แฟก เหมือนเดิม 15 คูณ 14 คูณ 13 คูณ 12 คูณ 11 แฟก ส่วนด้วย 11 แฟก คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 11 แฟกตัด 11 แฟก เท่ากับ 15 คูณ 14 คูณ 13 คูณ 12 ส่วนด้วย 3 3 คูณ 2 6 6
ไม่ใช่ผมเลิกแล้วคำบวก
3คูณ 2 6 บวก 1 3 แฟกก็จะมีค่าเท่ากับ 6 นะคะ โดยข้อนี้ก็จะรวมกันได้เป็น 32,760 หาร 6 เท่ากับ 5,460 นี่คือคำตอบค่ะ ต่อไปเราจะมาดูข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ 25 แฟกก็ได้เท่ากับ 25 คูณ 24 ทำเหมือนเดิมนะคะ 23 แฟก หารด้วย 23 แฟก คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 23 แฟกตัด 23 แฟก ก็จะเหลือเป็น 25 คูณ 24 ส่วน 4 คูณ 3 4 3 12 12 คูณ 2 24 24 คูณ 1 ก็เป็น 24 24 เท่ากับ 600 ส่วน 24 ข้อนี้เอามาหารกันก็จะเหลือ 25 ค่ะ นี่คือคำตอบ